มันจะตกได้ลูกนางลงน้องจะมาฝะผักเร็วน้องสิสุกไว้ไว้
สุกอีหลีเหรอมันนั่นโลกกับทักเลยเหรอมันบ่ได้ฮู้เด้ว่าเจ้าสิเป็นหยังบ่เป็นหยัง
นางลง มาเร็วมาเร็วนะกินนะ
เจ้าเป็นโรคบ่เป็นโรคบ่ฮู้เรื่องเด้ซ้ำนั่นแล้วมันบ่ทันฮู้ว่าพุ่นเบิ่งมันย่างมันหยังย่างคือบ้านเขาใกล้ตัวย่างก็เยียงขากับเป็น
ย่างกับรับตาย่างได้เด้อเด้
เออ ปล่อยยายนางเลี้ยงเบิ่งจักมือเบิ่งเนาะ
มาเอากองทองมาให้แม่มา มา
บ่ให้มัน
บอแม่บอให้
ไปโลสำลีมา
ดอกมันอยากเล่น
สำลีผู้ใดของนาคิดนะอ่ะ
ปล่อยยายนางแล้วเลี้ยงเบิ่งจักมือหนึ่งสองคนแล้วสิเลี้ยงได้บ่เออ
เลือดเป็นเลือด
เอาอันนี้ใส่ทองเนี่ยนะลูกย้อนไปทั่วทีบแถะ
ให้ให้ตัวลุงว่าเอาซอยเพิ่นว่าเอาซอยอยู่ ถ้ามันบ่อันแอวนั่นเราก็เอานอนน้ำซื่อๆเนาะว่าซั่นดอกยามมันห้องก็มีแต่ข่อยเด้อล่ะข่อยเอา แล้วก็บ่ปาก
ขี้มูกนะลูกหาผ่าไม่ใช่ขี้มูกดีๆ
นี่
คิดเป็นหวัดนั่นแหล้ว
ไปก่อนนะภูมิ
สวยจังเลย คอสวยจังเลยได้คนละเส้นเลยครับ ไหนของนาคินจะใส่ลูกนาคินจะใส่ของนาคินก็หนึ่งเส้นอย่าไปดึงนะลูกเด้อแม่ซื้อให้เด้อ
ไปก่อนเอา เอา เสร็จแล้ว เอา
ผู้มิ้นเขาให้ขึ้นทางหนึ่งไปขึ้นทางหนึ่งเด้ผู้มิ้นน่ะ
อ้าวตีนมันจับได้สุดทางเนาะมันบ่คืออนาคิน
<laughs>
บ่ได้เกี่ยวกันเด้ล่ะ
นาน
ขึ้นได้ของมัน
เฮ็ดหยังแตกเอามาให้แม่เร็ว เฮ็ดหยังเถ่า หือ เถ่าผู้มิ้นเอ้ยเฮ็ดหยัง
ยายนางมันเขียนลายค่ะอ๋อเขียนเรียนทางอันนี้ถามเพิ่น ว่าสงสัยยายนางบ่ฮู้เขียนบ่กูว่า เพิ่นบ่กล้าตอบสงสัยอีโบตอบให้ว่า
แล้วเล่นเป็นอยู่ตัว
เรียนเป็นอยู่หักเรียนบ่ค่อยอันนี้
มาขึ้นขึ้นมาแล้ว
สงสัยแม่นอีโบเหรอวะเขียนให้เรา เรียนเป็นอยู่
มันเที่ยงเหรอติสิเที่ยงเหรอบ่พากันนอนเว้นนี่นี่
เที่ยง ว้ายนอนสบาย
ไอหมูตอน
ไอหมูน้อย
ไอหมูน้อย
ไอหมูสมี
อันนี้อะไร ไอหมาน้อย
บัว บุญมาอุ่นบุญรอด
อบุญรอด
ไอหมาเท่า
เขาว่าเขาซื้อบุญรอด
ไอหมาเท่า ว่าไอ้พวกเฮ็ดตัวหนังสือเนี่ยตัวหนังสือมันซ้ำมันดังแห้ง อันนั้นกินแต่หน่อยๆนะมันจะมันอ้วนนะจับมั่มอยู่
ได้หน่อยมันอ้วนตัวอันนะคิน
แม่ใช้บ้างเนี่ย
นี่นี่นี่ วันนี้มึงไปอยู่กับทายายนั่นมันป่วยหรือหรือมันเลยจอยนี่ มึงกินนมเปลี่ยน
บอมันอ่านออกมาแรกๆมันผู้ใหญ่อยู่บ่ได้อบพร้อมเด้นะคินน่ะ
เอาที่ขึ้นมาหน่อย
แต่หน่อยๆเนาะมึงอ้วนทำคนบ่เป็นโรคเป็นไข้
จ้าเอ สวัสดีคร
มันกินนมมึงอ่ะแหละนก
ับ น้องภูมินครับ
มันกินนมมึงอ่ะคือมันอ้วนไงมัน
เฮ็ดจังสั่นหาวแล้ว
คือบ่เป็นโรคเป็นไข้
<laughs> หาวแล้วหาวแล้ว
มันกินนมมึงหกเดือนห้าเดือนหกเดือนมันยังอ้วนอยู่เด้อนะคิน
เอามาน้อย มาอ้วน
มันกินนมหนูมันอ้วนตัวเอาภูมินคือกัน
หมูน้อย
นมแม่เนาะ
เอาหมูน้อย
นมแม่ของสูจังบ่อ้วน
อาหมาน้อย
นมแม่ของสูจังบ่อ้วน
น่าคิดอาหมาน้อย
ได้ได้ไม่ได้